มาซักผ้า โอ้
คือฝนสิตก
จมคาถา
คาถาหยัง
โอ้มันฟังอยู่ไอ้ติมมันจอบฟังอยู่วะในโทรศัพท์นะ แม่มันบ่เหตุการณ์เหตุงานนะ ในสู้นี่กูก็บอกว่า
โอ้ยมาเตียงสิเดือ
เดี๋ยวมื้ออื่นเอาไปเจ้าเงาเด้
ไหน
เอาไปฉันเอาไปซัก
เหงาหยัง สิเหงาหยัง
เออ
เหงาอีหลีติ
บ่รู้ บ่รู้ ก็ลองแทะ
เสียง ไผคุยไป
ฮะ
เสียงไผคุย
ไอพิมพ์แนน แหลม จะเห็นยัง จะแชทกับไผ
บ่ได้แชท บ่มีดอกแชทที่
เอาเบิ่งได้ไหม เอามา
เอ้ยบ่ได้แชท เอิ้นน่ะ
มึงอัดคลิป
โอ้ย คลิปหยัง เอาแต่งรอยนะ
บอกไม่ได้อ่านมัน บอก
แต่งดีๆ
บอก
แต่งดีๆ โอ้ยเบิ่งความขี้ดื้อของมันพี่น้องครับเบิ่งความขี้ดื้อของมันเด้อพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันอยู่บ่อยู่ซื่อเลย
โอ้ ไปคุยโทรศัพท์หนูก่อน
โอ้
มีเฮ็ดนะ
ความขี้ดื้อของนางเป็นจังซี่แหละครับ ดื้อดื้อซนซนแต่ละมื้อ หาแต่เรื่องมากวน
ใหญ่ใหญ่เนาะ อยากจะตาย
ใจหยังเบิ่งเบิ่งความโหดเบิ่งโอ้โอ้เพราะ
มึงเศร้าหรือมึงบ่เศร้ามึงเศร้าหรือมึงบ่เศร้า
เฮ็ดหยังเนี่ย ฮะ เศร้าแล้วเศร้าแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังเด้อ
เศร้าก็ยากนะ
โอ้ อีหยัง
มึงอัดมึงเองอะมึงสิอัดอะ
เอาก็อัดแล้วอัด เศร้าอัดเด้อเด้อเด้อบ่ได้อัดเด้
ฮัลโหล1 2 3 4 5 6ไม่ เมื่อยเลย
ของน้ำก่อน
เปิดเอาไหน
เอา บ๊ายบายท่านผู้ชมนะ บาย <laughs> เอาแค่นี้ได้อครับเด้อเดี๋ยวนั่งสีไห้ก่อน
ไม่หรอกกูใหญ่ละ
แม่นบ่ น้ำตาคือไหล
ไรยังตามเป็นไร
ฮะ ไหลนั่นล่ะ ไห้แล้วน้อยใจแล้ว บอกผัวบ่ฟัง ให้ ติ้งบ๊ายบายผู้ชมอีกครั้งนึงแล้ว
บ่
เดี๋ยวปิดคลิปแล้ว นะครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ซ้ำนี้แล้วครับเนาะเดี๋ยวนั่งสีห้องให้
ยังไม่ใหญ่แม่นบ่
บ่ไหวบ๊ายบาย